เอาล่ะตอนนี้ผมได้อยู่ตรงครัวของพี่ตีไปที่เรียบร้อย
ครับผม
ซึ่งวันนี้พี่ตีจะไม่มีกั๊กบอกวิธีทุกอย่างให้ผมรู้
บอกหมดครับผม
เพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปผัดให้พี่ย่ากับพี่เอกกินข้าวผัดปู
ตักข้าวกันครับ
ตักข้าว
ทางร้านจะใช้เป็นข้าวหอมผสมกับข้าวขาวครับ
อ่า
ก็จะปรุงเป็น
เราปรุงรสเลย
ซอสปรุงรสครับผมสองช้อนครับ
อ่าปรุงรสไปเลยนะใส่ปรุงรสก่อน
แล้วก็ ผงปรุงหนึ่งช้อนครับ
อ่าผงปรุงหนึ่งช้อน อ่า
ข้าวผัดที่สำคัญต้องใช้ไฟแรงนะครับ
ไฟแรงๆจะได้แห้งๆหน่อย
ใช่ครับผม
ไม่แฉะอ่า
รอความร้อนสักครู่นะครับ
อ่า
ใส่น้ำมันลงไปครับผม
อ่า
ตามด้วยเนยครับผม
เนยโหมีเนยด้วยไม่น่าล่ะกินเมื่อกี้มันหอมหอมเนยนิดๆอ่า
ครับผม เราก็จะรอความร้อนแล้วก็
นอกจากใส่ไข่ข้นโปะแล้วก็มีไข่ในข้าวด้วย
ใช่ครับผม
อ่า
ก็ใส่ลงไปนะครับ
หนึ่งฟอง
คนให้ไข่แดงไข่ขาวพอเข้ากันเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ข้าวลงไปครับผม
ไฟแรงจริงนะอันนี้ไฟแรงมากนะครับบอกเลยโอ้โห
เราก็จะ ยีข้าวครับ หรือบี้ข้าวให้
ฮะ
ให้มันเป็นเม็ดนะครับผม
ครับ
เพราะข้าวบางส่วนมันจะเป็นก้อนอยู่นะครับ
อ่าเพราะด้วยความที่แบบมัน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 จะต้องแข็งนิดนึง
ใช่ครับผม
มันก็เลยเกาะเป็นก้อนเนาะเราต้องยีให้เป็นเม็ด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 นะฮะ
ใช่ครับ การกระดกกระทะมันจะ ทำให้ข้าวร่วนแล้วก็ร่อนนะครับผม แล้วก็แตกกระจายกันทำให้กลายเป็นเม็ดนะครับ
อ่า
แล้วก็ เราก็ต้องบี้ช่วยด้วยครับผม
ไม่เกาะกันเป็นก้อน
ใช่ครับ
ใส่ปูเป็นที่เรียบร้อย โรยต้นหอมอย่างเดียวไม่มีผักชีอ่า
ใช่ครับผม อ่า ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วแค่นี้เลย
เสร็จแล้วครับผม
และนี่คือหน้าตาของข้าวผัดปูบอกเลยว่าแห้งมากถ้าข้าวผัดที่น่ากินและอร่อยมันจะต้องเป็นแบบนี้